สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องวันนี้ พี่น้องจ้าเมื่อนี้เราจะมาทำสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องจะมาปลูกผัก นี่เดี๋ยวยาจะให้ดูว่ามันมีผักอะไรบ้างนะพี่น้องที่ยาซื้อมาเมื่อวานเนี้ย นี่มันจะมีมะเขือเทศนะพี่น้องมะเขือเทศ แล้วก็จะมี coriander ก็คือผักชีนั่นเองหอมป้อมแล้วจะมี mix salad พี่น้อง mix salad ก็คือผักสลัดผสมผสานรวมกัน แล้วก็มี radish นะพี่น้องเดี๋ยวยาจะขุดดินพรวนปลูก <laughs> คือเดี๋ยวยาจะมาทำสวนผักนะพี่น้องนะ เดี๋ยวขอจัดแปลงดีๆก่อน มีหย่อมนิดเดียวพี่น้องนี่คืออะไรพี่น้องฮู้บ่กระเทียมป่าเลยพี่น้องค่อยไปขุดมาปลูกนี่คือกระเทียมป่านะจ๊ะพี่น้องกลิ่นเหมือนกระเทียมเดะเลย เพราะดอกมันอะดอกมันจะเหมือนดอกหอมนะพี่น้องเอามาผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บพี่น้องมาเบิ่งนี่นี่คือผักแป้นนะพี่น้องนี่ผักแป้นแต่ยาไม่กินนะมันเกิด นี่คือกระเทียมกระเทียมยาเคยเอายามาปลูก นี่กระเทียมต้นกระเทียมนะนี่ นี่คือต้นกระเทียมนะ เดี๋ยวเราจะขุดสวนหย่อมสวนหย่อมนะพี่น้อง นี่แหละจะมาปลูกผักกัน
No, trust me, I changed the hairstyle and the eye colour and everything. Do you not remember?
You didn't change the hairstyle.
I did. Oh no, because I like that hairstyle.
สวนหย่อม
Just 'cause it, what if I like the hairstyle?
You didn't even look at the other.
I didn't even know how to change to a boy. How do you change it to a boy?
Oh my god.
Oh, yeah, can you draw me too? If I pay you in.
เดี๋ยวดูน้องทำดินกระโดดย่องๆไปก่อนนะพี่น้อง พี่น้องช่วงเก็บตัวเรามาขุดดินทำแปลงผักกันดีกว่ามาปลูกผักสวนครัวกับน้องทำเลยอันนี้คือมะเขือเทศนะพี่น้อง One seed per one hole โอเคค่ะนี่ให้สาวน้อยมาปลูกผักสวนครัวให้แม่
Oh no, I got two in there.
That fine, darling. Doesn't matter, that fine. Put the seed in, yeah? น้องทำ I can see the seed there, darling. Look, it's a seed. Yeah, put in there. เออ นี่เนาะพี่น้อง วันนี้ก็อากาศดีอีกแล้ว แดดออกนะพี่น้อง นี่มะเขือเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันภายในอนาคตมันจะเกิดไหม <laughs> จะเกิดหรือจะตายจะรอดอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ น้องปล่อยให้น้องทำเนียน
Tiny, I can barely even. Oh, I just dropped one there. Can you?
Can you get it?
I got it.
Yeah, good girl.
Your case kind of fell off.
It doesn't matter, I can pick that one.
You have to cut this bit out. How long? Oh. Okay, you can uncut it now.
I don't think there anymore.
What are you doing next? Timber.
Is a finish, Tamlin? Is a tomato finish?
Yeah.
Okay, salad you can put in here, honey bun. Put this side, yeah?
Okay.
นี่ this side ค่ะ นี่ this side. นี่คือต้นกระเทียมป่าของเรานะพี่น้อง นี่คือต้นกระเทียมป่า รสชาติเหมือนกับกินเหมือนกระเทียมเดะ เอาไปลวกอาจจะห่อไอจะหวานหวานนะพี่น้อง กินดิบๆแล้วก็อร่อย กินกับส้มตำอร่อยมากเลย กับป่นกับแจ่วกับแซ่บพี่น้อง อันนี้คือ mix salad ผสมผสานกันนะ สลัด
My back's hurting.
น้องทามินจะมาปลูกผักให้แม่
Back's hurting so much.
Okay,
Go spreading everywhere นะน้องทามิ That's it.
Oh.
Come on, spread, spreading.
What?
ผักสวนครัวหย่อมๆของเรามีแค่นิดเดียวนี่แหละ
I can't film this.
พี่ลายวินที่เขาถ่ายให้น้องเขาน่ะ เพราะว่าน้องเขาจะเอาไปส่งครูนะพี่น้อง ส่งโรงเรียน กิจกรรม
Why are there so many?
วันหยุด
I mean, they're quite small.
เนี่ย เดี๋ยวลงไปเลยลูก
Wait, can I plant the rest of the coriander?
นี่แกปลูก radish ให้ยานะพี่น้อง radish หัวบัก radish อะคือยังหัวไชเท้าอะหัวลูกแดงๆที่เขากินกันน่ะกรอบๆอะพี่น้อง
I got two, but it doesn't matter.
ทำริน ทำริน
Yeah.
ปลูก radish ให้แม่
What's so much grass? Like, we just cut the grass. There.
พี่น้องคือเราปลูกได้ส่วนหนึ่งนะพี่น้องนะมันจะมีมะเขือเทศกับ radish แล้วก็ต้นผักชี ต้นหอม ไม่ใช่ต้นหอมต้นผักชีนั่นแหละหอมป้อมหอมผักชี แล้วก็จะมีสลัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดให้หรือเปล่าน้องทำนินปลูกให้แม่นะพี่น้องเด็กๆเขาเรียนอยู่ตรงนู้นโอเค everyone say bye bye ก่อน
Bye.
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าโอเคจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะนะพี่น้องนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกประมาณเดือน2เดือนเราจะมาอัปเดตกันว่าผักที่น้องทำรินปลูกให้แม่น่ะ มันจะเกิดหรือไม่เกิดนะพี่น้องโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้องบายบาย